ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวแต่เหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสาย เธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ยังได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันดี เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันต้องนอนฝันร้ายและฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากจะดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนาน อยู่กับเธอต่อแต่เช้าวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ยังได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ยังได้ยินคำว่ารัก อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอหมดแล้วตอน นี้ยังได้ยินคำว่ารักเธอคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ เอ่อ ครับ อยู่ในนั้นมีอะไรที่รอเซอร์ไพรส์ผมบ่อยมากเลยนะฮะ ขอเชิญพบกับมุกดาครับ
สวัสดีค่ะ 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 ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ คืออะไรจะมาช่วยจับกระโปรงไหมคะ ไม่ต้องไม่ต้อง มาค่ะ ก็อยากจะร้องดังๆ ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใครๆว่ามันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าใครทุกครั้งที่นั้นก็ดูแปลกตาหัวเราะได้จนสุดทางโลกฉันสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใคร รู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี ว่า อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องจะร้องให้ดังดัง เพราะฉันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกน ให้มันเต้นมาก็เพราะว่ามันสุขใจฉันก็ร้องมันออกมาฉันสบายใจ ว่า จะ
ขอบคุณค่ะ โอเควันนี้ชุดจะยาวหน่อยเราก็จะเดินงงๆหน่อย
ครับ
หันมาคุยกับแฟนๆหน่อย ขอบคุณครับ
เรา มีเพลงคู่ ด้วยนะ อยากร้องยัง <laughs> ร้องเลยโอเค
ร้องเลยก็ได้
เราเราร้องเพลงกันครับ อยู่คนเดียวนั่งกับความเหงาใจ ในหัวใจ ฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย
จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป ของฉันเป็นตานี้
เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรที่อยากให้รับรู้ไว้
อยากบอกว่ารัก รักเธอ อยากบอกเธอแล้ว
เธอคือคนที่ฉันตาม ในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรที่อยากให้รับรู้ไว้
อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกิน เลยพบกัน
อยากบอกเธอ
รักเธ
ฉันรักเธอ
ตกใจตลอดนะคะ สุดยอดมากๆเดี๋ยวมองกล้องกลางเลยค่ะ โอเคแชร์แชร์แชร์รัวกล้องได้เลยนะคะ และขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคู่ขวัญคู่นี้ด้วยค่ะคุณเข้มหัสวีร์และคุณมุกดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้
สวัสดี
ผู้ชายยังตกใจอยู่
ใช่เขาไปตลอดเขาตกใจทุกที่ เป็น signature ของเขาแล้ว แต่เราผู้หญิงเราแบบ
เราเป็นคนเข้มแข็ง
เรา ใช่เราอยู่ข้างในอึ๊บนิดหนึ่งอึ๊บนิดหนึ่งเออนิดนึงขออนุญาตนะคะให้คุณมุกดานะคะหยิบ
ครับผม
paper shoes สีชมพูแหวนแหววออกจากเออบนศีรษะของคุณเข้มนิดนึงค่ะ แค่นี้แหละ เราอยากได้แค่นี้แล้วก็ส่วนดิฉัน
สีไหนไม่สีนะสีม่วง
อ่ะใครประมูลคะเราเริ่มที่ห้าร้อยบาท แล้วขออนุญาตขออนุญาตนะจ๊ะโอ้โห น่ารักมากอ่ะเสียงกรี๊ดอีกรอบหนึงได้ไหมให้กับคู่นี้ค่ะคุณเข้มหัสวีร์และคุณมุกดาด้วย หล่อสวย เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้มาเมาท์มอยกันแต่ว่าไม่ได้มาร้องเพลงอย่างเดียว มีแจกของรางวัลด้วย เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยได้จรดปลายปากกา ลงอักขระไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
ลงของรางวัลของเจ้ไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ยี่สิบห้ากล่อง
ยี่สิบห้ากล่องครับผม
โอเคมาจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ดู gift set box ของเรานิดนึงเนาะมอบให้ ยี่สิบห้า รางวัลนะคะ ใครมีบัตร Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Beyond กรุงศรี เค ที ซี Signature หรือ Purchase ค่ะ